ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับเกม One Punch Man อีกเช่นเคยวู้ อ่ะ ผมก็จะมาอัปเดตเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะ <laughs> อัปเดตแล้วจะมีอะไรต่อ นี่ก็ อ่าผมอัพไอเทมเฉพาะแล้วก็ของอันนี้ของนะ ได้รองเท้านักบวชไอ้นักรองเท้านักบวชโจมตีมาด้วย ผมใส่ไปแล้วแต่ อืม ผมหาของวันนี้ค่อนข้างเกลือนะ ได้ป้องกันเต็มเลย ของสีฟ้าวันนี้ก็มีแต่ป้องกันนะที่ไม่ได้ใส่ว่าเป็นช่องหลักด้วยนะ อันนี้ก็ของวาซีนเจริว หน้ากากหวาน มูเมงไรเดอร์ อันนี้อ๋อผมเพิ่งย่อยไปเลยเมื่อกี้ อันนี้ของบีคิงนะ สองดาวแล้วนะครับผม มา เดี๋ยว เราเนี่ย ไปลุ้นกันตัวแดงอีกสองเอ้ยยี่สิบใบนะสองรอบ สิบครั้งสองรอบ อันนี้ก็จะเป็น ไอของเมลซาการ์นะที่จะ return มา เข้ามา ไปกดตัวเหลืองก่อนเลย ล้างเกลือเหมือนเดิมครับ อืม ตอนนี้เนี่ยจิตใจผมเนี่ยอยู่กับเกม ลาเลนเจอร์แล้วนะผมตัวใหม่มันมาแล้วนะ ก็ดูละกันว่า One Punch Man ทำอะไรกับผมอ่ะ ผมถึงแบบ อาจจะ เออตอนนี้จิตใจผมอยู่กับลาเลนเจอร์นะ ไปตัวม่วง เกลวิน ถ้าให้ดีก็มาเลย ซูมไปรอบหนึ่ง ว้าวดูสิจะได้อะไรโอ้สีม่วงด้วย ฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมโอ้โหหน้ากากหวาน ไปอีกรอบ สีม่วงอีกไปเนี่ย โอ้โหอีกจริงด้วย กลุ่มฟูบุกิโอเครู้เลย <laughs> ก็ดีครับผม โอ้ได้พลังเพิ่มด้วย สุ่มไปสุ่มไปเอาให้หมดเอาให้หมดล้างเกลือไป แทงท็อปแบ็คฮอล เอาให้มันเกลือ แล้วเอาไอ้ตู้สีแดงเอามาดีๆเลยนะ ถ้าวันนี้ได้ไม่ดีนะ เดี๋ยวกูไปรีวิวให้หนึ่งดาว ดูดิมันจะเกลืออีกไหม โอ้โหสองตัวเลยสองตัวเลย ไม่เป็นไรครับ เพราะไฮไลท์จริงๆคือตัวแดงนะครับผม ไป ดีแพด รอบท้ายละ มา ข้ามเลยยังไงก็ต้องข้ามนะ ข้ามไปนี่แน่ ข้ามก็แย่ละ โอ้โห โอ้โห ฟ้าเหมือนเดิม โอ้ย มังกรดิน ไอ้ตัวนี้เป็นมังกรเหรอเนี่ย มา ในนี้ มาครับ หวังว่าจะได้การตอบแทนที่ดี รอบแรกไป ต่อยแรงๆ เอาสีเหลืองมา ว้าว สีม่วงอยู่ดี สเนค ไปรอบนี้ แต่แต่มาต่อยแรงๆเพื่อน เหมือนให้มึงกินข้าวอ่ะ กินข้าวมึงก็ต้องมีแรงต่อยไป เออ มาดิวะ มาตัวอะไร ให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลว เออ มา มา วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่า อุ้ย กูแค่ซื้อเหรอ เอ้ย มาดิ ในที่สุดสายฟรีผมก็ได้รับการตอบแทน อื้อหือ ในที่สุดก็ได้ตัวดีๆนะ ที่ไม่ใช่ไอ้ เฮ้ย ที่ไม่ใช่ไอ้วัคซีนเลยเนี่ย วันนี้ผมน่าจะปั้นไม่ได้ละ ผมแม่งของไม่พอแล้วนะ ผมเพิ่งปั้นบีดคิงขึ้นเอง ขึ้นเป็นกรอบฟ้าบวกหนึ่งนะ แล้วก็ขึ้น อ่า ราชาใต้ดินเป็นกรอบฟ้าบวกสามนะ อืม น่าจะได้ น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะปั้นฟูบุกิด้วย เพราะฟูบุกิตัวสายพลังนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวไปปั้นโกเคสึ